สี่คู่สี่ลีกนะครับคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคะแนนหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันพี่เข้มหรืออยากที่มาคนนี้ครับมาทางเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับก็จะได้รับสายสดครับเดี๋ยวเป็นตัว วี พี ครับบอลงานที่พี่เข้มจัดให้ทุกๆวันนะผมก็ฝากแล้วกันนะผมมาเข้ากลุ่มพี่เข้มได้ทางเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเองนะครับผมเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นทางแวร์เดอร์เบรเมนครับคู่นี้ครับเป็นดูชัดเจนว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางบาเยิร์นมิวนิคครับที่ทำได้ดีกว่าโดยการที่ชนะทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนครับทั้งไปทั้งกลับเลยนะผมนัดแรกเนี่ยก็บุกไปเยือนเขาชนะไปด้วยห้าประตูศูนย์ครับและนัดล่าสุดครับในบ้านตัวเองครับก็ชนะทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนได้ครับด้วยสกอร์สามศูนย์เท่ากับว่าในเรื่องของ head to head ครับเป็นทางบาเยิร์นมิวนิคครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับมาดูฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางบาเยิร์นครับนัดล่าสุดโอ้โหต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มอย่างโหดเลยนะผมโดยการที่บุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์ครับด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง ครับหรือเป็นการที่เปิดบ้านชนะเชลซีได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งครับแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาในศึกบอลบุนเดสลีกาเยอรมันหรือเป็นบอลถ้วยเยอรมันเนี่ยเขาก็ชนะมาทั้งหมดเลยนะผมชนะทางอาร์บีไลป์ซิกครับด้วยสกอร์หกประตูศูนย์ครับหรือจะเป็นการที่บุกไปเยือนทางเวสต์บาเดนครับชนะ สามสอง ครับชนะทีมอย่างเอาบวก สามสอง แล้วก็ชนะฮัมบูร์กด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ ครับก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านมีมาตรฐานที่ดีเลยและผมกลับกันกับทีมอย่างทางแวร์เดอร์เบรเมนแล้วแข่งขันมาห้าเกมนะผมก็น่าจะเป็นทางการเนาะผมชนะในเพียงแค่เกมเดียวคือชนะมุนเช่นกลัดบัคครับแต่ก็ไปแพ้กับทีมอย่างทางไฟบวกครับแพ้ให้กับทางทีมอย่างไฮน์แฟรงก์เฟิร์ตและจะเป็นบอลถ้วยเยอรมันเขาก็ยังแพ้กับทีมอย่างบีเลเฟลด้วยรวมๆแล้วก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางเบรเมนมีมาตรฐานที่แย่กว่ากันเยอะมากๆครับและแน่นอนว่าในเรื่องกระแสครับทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับเปิดมาบังคับชนะสี่ประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานครับสามประตูเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแค่เสมอตัวแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยทีมบาเยิร์นมิวนิคครับดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพร้อมเองก็ขาดแค่แนวรับซะส่วนใหญ่ก็ยังขาดทางสตานิสิตครับกับในเรื่องของอัลฟอนโซเดวี่แต่ที่เหลือมันพร้อมหมดเนาะนะไฮริเคนครับหรือเป็นทางโชชูคิมิดนะครับผมกอเลนก้าครับหรือจะเป็นทางหลุยส์ดิอาร์ก็พร้อมโอ้โหต้องบอกว่าความพร้อมของทางบาเยิร์นดูดีอยู่แล้วครับและกระแสวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไงวันนี้เราก็ต้องกดบาเยิร์นเท่านั้นนะผมเพราะว่ามาตรฐานบาเยิร์นดูดีจริงๆครับผมเกมในบ้านแข่งขันมาสองนัดจบไปถึงสิบเอ็ดประตูครับมาตรฐานดูดีกันเยอะนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องบาเยิร์นมิวนิคเท่านั้นครับถึงจะเปิดมาแรงผมมั่นใจว่าบาเยิร์นมิวนิควันนี้จะเปิดบ้านถล่มได้อย่างแน่นอนครับที่ไปทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคกันเลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เข้มมาจัดให้ครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นทางสตาร์บูครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยครับคู่นี้ต้องบอกว่าเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางสตาร์บูทำได้ดีกว่าครับโดยการที่เปิดบ้านชนะทีมอย่างโอลิมปิกมาร์เซยไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์ครับหรือเป็นทางมาร์เซยครับบุกไปเยือนนะครับผมจบที่เสมอหนึ่งหนึ่งเองต้องบอกว่าในเรื่องของ head to head ครับเป็นทางมาร์เซยสู้ไม่ได้แล้วก็ณปัจจุบันนี้ทีมอย่างสตาร์บูครับแข่งขันมาแล้วผมในนัดอย่างเป็นทางการทั้งหมดเจ็ดเกมครับแพ้เป็นแค่เกมเดียวคือแพ้ให้กับโมนาโกครับที่แล้วก็ชนะไปถึงห้าเกมครับแล้วก็เสมอเป็นเกมเสมอในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับโดยการที่เสมอกับทีมอย่างทางบอนบี้นี่ครับกับการทางโอลิมปิกมาร์เซยครับที่นัดล่าสุดนะผมสร้างเซอร์ไพรส์ครับเปิดบ้านชนะทีมอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้ครับแต่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเขาไปแพ้กับมาดริดเองโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่ามาร์เซยเองก็ยังมีฟอร์มที่ยังไม่ได้นิ่งพอนะผมแล้วมันต้องเจอทีมเจ้าบ้านนะผมอย่างทาง สตาร์บุกด้วยนะปัจจุบันนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีเลยแข่งขันมาห้าเกมครับชนะไปสี่แพ้ไปแค่นัดเดียวโอ้โหโดยรวมดูมีมาตรฐานดีกันเยอะครับถึงมาร์เซยมีชื่อชั้นทีมที่มันดีกว่าแต่ในเรื่องของฟอร์มปัจจุบันนี้เราก็ต้องมองว่าทีมอย่างทางสตาร์บุกครับมีมาตรฐานที่ดีกว่าเยอะมากๆครับวันนี้ขอจิ้มไปที่ทางสตาร์บุกดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สามที่เข้มจัดให้ครับเป็นบอลลาลิกาสเปนครับเป็นคู่ทางคิโรนาครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับคำเยือนทางเอสปันยอนครับแน่นอนว่าในเรื่องของสองฤดูกาลหลังมาเนี่ยทางคิโรนาถือว่าฟอร์มแย่ลงอย่างชัดเจนครับแต่ในฤดูกาลครับ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับผมก็ติด top four เลยนะครับผมแต่ฟอร์มปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าย่ำแย่จริงครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยทางคิโรนาเองก็ยังไม่ชนะใครเลยครับโดยการเสมอไปสองเกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนั่นเองครับโดยรวมมีมาตรฐานที่แย่มากๆครับกับแข่งกับทีมอย่างทางเอสปันยอนครับแข่งขันมาทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับผมก็ชนะไปถึงสี่เกมนะครับผมเสมอไปสองและแพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมแล้วดูมีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ในเรื่องของทางคิวนาที่เขาปล่อยตั้งแต่ไปเยอะมากๆครับทำให้ทีมเนี่ยขาดสมดุลนะครับผมแล้วก็ทีมเอสปันยอนเองก็ปัจจุบันนี้ถือว่ามีฟอร์มที่ดูโดดเด่นกว่ามากครับกระแสเปิดมาครับวันนี้เอสปันยอนขอเพียงแค่บุกไปจบเสมอครับก็ไหลยิ้มมุมปากแล้วนะครับผมแต่ชนะได้เนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างดูใสเลยแน่นอนว่ากระแสอาจจะไหลเทไปทางคิโรน่ามากกว่าครับแต่ต้องบอกว่าทางคิโรน่าเองในปัจจุบันนี้มันถูกแย่งจริงครับแต่ถ้าเลือกไปเลือกจริงๆผมก็ยังแอบหวั่นในเรื่องของกระแสอยู่เพราะว่ามันอวยวิทางคิโรน่าเฉยเลยครับทั้งที่ว่ามีฟอร์มที่แย่กว่านั่นเองครับผมก็ยังมองว่าถ้าเราเลือกเชียร์จริงผมมองว่าแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยคุณเนี่ยยังไงไม่ผิดหวังครับสามประตูคุณเนี่ยมีเห็นแน่ๆครับที่มีที่ทางสูงคู่คิโรน่าเลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนี่เองครับเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเลสเตอร์ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับถือเป็นการบุกไปเยือนในการทางเลสเตอร์ชนะได้ สองหนึ่ง เองก็บอกว่าในเรื่องของเฮดครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าเองนะครับมาดูฟอร์มของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับแข่งขันในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมาทั้งหมดหกเกมครับก็แพ้ไปสองเกมครับที่เหลือก็ชนะนะครับผมส่วนใหญ่ครับก็เสมอหนึ่งเกมโดยรวมแล้วก็ถือว่ามีมาตรฐานกลางๆกับการทางเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ต้องบอกว่าแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับผมในการแข่งขันน่าจะเป็นทางการมาโดยรวมแล้วเลสเตอร์เองก็มีฟอร์มที่ดีกว่าครับตัวนักเตะก็ถือว่าดูดีเลยนะครับผมนำแพทสันดาก้าจอร์แดนอายิวกับแฮร์รี่วิงครับหรือเป็นทางซูมาเล่เองความพร้อมก็ถือว่าดูเด็ดกว่าเยอะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่สองทีมนี้มันมีเรื่องของเกมรับที่มันไม่ดีกันทั้งคู่ครับแต่เรื่องของตัวจบสกอร์นะผมในเรื่องของตัวรุกมันชัดเจนว่าสองทีมนี้จบสกอร์ได้ดีตลอดนะครับผมและกระแสสูงเปิดมาขอมีเพียงแค่ประตูที่สามก็ยิ้มมุมปากนะครับแต่ประตูที่สี่มาทุกอย่างของสายผมพูดได้เลยว่าสองทีมนี้ยังไงวันนี้ก็เปิดสกอร์แรกกันแน่นอนนะครับในนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ผมมั่นใจว่าจะจบสูงได้อย่างแน่นอนครับให้เลือกเชียร์ที่ทางสูงคู่เลสเตอร์ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองที่ทางบาเยิร์นมิวนิคครับตัวที่สองครับให้มองที่ทางซาบูครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางสูงคู่ทางคริโน่าครับตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางสูงเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งใครที่ชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครที่ความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ